Meitu 101 ตอนที่ 6 สอนเครื่องมือตัดต่อวิดีโอบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิโนวาไอที25 ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอนะครับบนโปรแกรม meitu นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะฮะสอนวิดีโอมากมายเลยนะจ๊ะ โอเคนะครับ เปิดโปรแกรม meitu ได้เลยนะครับ จากนั้นกดคำว่าตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับ จากนั้นก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการตัดต่อนะครับ ดูได้จากด้านล่างสุดของจอนะครับ เวลาเราเลือกวิดีโอนะฮะ ถ้าเราไม่เอากดกากบาทเล็กๆทิ้งไปนะครับ จากนั้นกดขวามือนะครับ มีคำว่าเริ่มนั่นเอง กดเข้าไปนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ เมนูซ้ายสุดด้านล่างคำว่าแก้ไขนะครับ กดเข้าไปนะครับ เราสามารถตั้งกรอบได้นะครับเนี่ยปรับกรอบได้นะจ๊ะ ใส่สีนะครับ ปรับขนาดได้นะครับ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะจ๊ะ ถ้าตกลงก็กดถูกใจไปนะครับ ตกลงนะครับ ขวามือนะครับ ด้านล่างสุดเป็นติ๊กถูกนั่นเอง ปรับความเร็วได้นะครับ ความเร็วได้นะจ๊ะ ยิ่งเร็วนะครับ วินาทียิ่งสั้นลงนะจ๊ะ โอเค ปรับเสียงได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ย้อนเล่นย้อนก็คือกับการเล่นกับด้านนั่นเองนะฮะ ปรับองศาได้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถปรับ mirror ก็คือกลับด้านเป็นกระจกก็ได้นะครับสำหรับคนที่จะอัดวิดีโอแล้วก็นะฮะจากซ้ายไปขวาเนี่ยกลับได้นะฮะ โอเค ถ้าถูกใจนะครับ กดขวามือด้านล่างนะครับ กดป้ายนะครับ ต่อมานะครับ ปรับฟิลเตอร์นั่นเองก่อนนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เลือกไปครับ มันก็จะปรับฟิลเตอร์ให้เรานะจ๊ะ ถูกใจก็กดขวามือด้านล่างนะครับ กดเข้ามา ต่อมานะครับ retouch นะครับ อันนี้ไม่ต้องสอนเยอะนะครับ ไปดูคลิปนะครับ ตอนที่ 5 เอาเลยนะครับ สอนไว้แล้วนะครับ เครื่องมือเหมือนกันเดะ <laughs> เดะเดะนะฮะ นะจ๊ะ ปรับกรอบได้นะครับ ใส่กรอบได้นะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ ไม่ยากครับ ถ้าต้องการกดนะครับ ปุ่มสีฟ้านะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นกดนะครับ ขวาล่างครับ ติ๊กถูกไปนั่นเอง ต่อมานะครับ ใส่ข้อความได้นะครับ เนี่ยใส่ข้อความไปนะครับ เลือกเอานะครับ เลือกข้อความเอานะ จากนั้นก็กดที่ข้อความแล้วกดนะครับ อีกทีนึงนะครับ ลบได้นะ ไปเล่นกันดูนะครับ เนี่ย กดเพิ่มตรงนี้ครับ ตรงกลางจอนะครับ มีคำว่าเพิ่มข้อความแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ test นะครับ T E S T นะครับ test จ้ะ แล้วก็กดตกลงนะครับ ที่ปุ่มสีฟ้านะครับ กลางจอนะครับ ขวาสุดกดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่นะครับ เทสนะจ๊ะ เสร็จแล้วกดขวามือกลางจอนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นดูนะครับจะมีนะครับ เพิ่มข้อความได้อีกนะฮะ ใส่สติกเกอร์ก็ได้นะครับ เลือกนะครับข้อความก็ได้นะครับว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะ ตามนี้เลยนะ ไม่ยากครับ ใส่สติกเกอร์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับมองเห็นปะนะ <laughs> นะจ๊ะ กดติ๊กถูกเข้าไปครับ ใส่สติกเกอร์ AR ก็ได้นะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ เนี่ย โอ้ย อยู่ไหน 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 นะครับ ก็กดติ๊กถูกไปนะครับ จากนั้นพอถูกใจแล้วนะครับ กดขวามือด้านล่างเลยนะฮะ ต่อมานะครับ โหมดใส่เพลงครับ อันนี้ไม่กดนะครับ ลิขสิทธิ์เต็มๆนะจ๊ะ ไปลองใส่กันดูนะครับ นะจ๊ะ ต่อมาโหมดสุดท้ายก็คือเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ เช่นกดใส่นะครับ ผีเสื้อนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการนะครับ กดขวามือตรงกลางจอนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ สีฟ้าๆ จากนั้นจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดขวามือด้านล่างสุดติ๊กถูกเข้าไปนะครับ เพื่อทำการยืนยันนั่นเอง จากนั้นเมื่อทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะบันทึกยังไงนะครับ กดขวามือด้านบนสุดนะครับ มีคำว่าบันทึกและแชร์ กดเข้าไปเลย ระบบนะครับก็ทำการบันทึกให้เรานะฮะอัตโนมือนะครับ ตามนี้เลยนะ ซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาความละเอียดแบบไหนนะครับ เป็นข้อเสียของโปรแกรมนี้อย่างรุนแรงนะฮะถ้าเราใช้ InShot เราก็จะรู้นะว่าเวลาเราเซฟนะครับ เราสามารถปรับ <laughs> ไอ้นั่นได้นะ ปรับ resolution นะจ๊ะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ เราก็สามารถนำไปแชร์ในโซเชียลต่างๆได้นะจ๊ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ